เด็กน่อยตื่นเต็นครับแี่ดิสแยงอ่ะได้องแค่ไหนดิสแรงอาจารย์โอ้ยดิตาวายย่อยลงเลยไม่ยาวแต่ที่นี่ที่นี่ก็ไม่ยาวเลยใช่ไหมใช่ไมโอ้ยโอ้ยโอาไก่ๆเด็กหนอนกุมเด็กหน่อยคนตื่นเต้นคนมากกับ อันตาก็ยากนะคะโอ้ยเป็นเห็นเป็นเสียงดังกะกากนคือเส็นเห็นยิ่งขึ้นค่มันไม้หลูกพี่น้องมันเห็นทางอยู่กันฟูนค่ะยิบฟูนค่ะัไม้หลูกเกินกันเมื่อกินอาหาร

นกเป็ดนกเป็ดในน่องันอนอยู่ในน้ำเพื่อนเะเยอะเยอะเยอะมันช่วยงาม่างนี้เนาะลอยนนอ้นกเป็ด อาเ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 ยอาเห็ดกันอย่าเห็ดกันหั่นพันพี่น้องบ้าหมองกระโคน

ว่าม so <master> ีลูกหรอพี่น้องคะลูกมันใหญ่มาต่อมันส้มามันเองดีนะมนะด้ไม้ให่ก็ได้ใช่ไหมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อนเด้จะได้บัดไทยในชีวิตสวัสดีจ้า Eu para que a vida é difícil entender